ตามมติครม.เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2567 นะคะ มีมติออกมาว่ารับหลักเกณฑ์และหลักการในเรื่องที่จะแก้ไขเบี้ยผู้พิการปรับเป็น 1,000 บาท เบี้ยเด็กเล็กเป็น 600 บาททั่วหน้าตั้งแต่ตั้งครรภ์ 4 เดือนขึ้นไปเลย และก็เบี้ยผู้สูงอายุนะคะ จาก 600 เป็น 700 700 เป็น 800 800 เป็น 1,000 บาทเนี่ยค่ะ มีมติแล้วก็จะบังคับใช้ด้วยวันที่ 1 ตุลาคม 68 แต่นี่ผ่านมา 30 ตุลาคมแล้วนะคะ ยังไม่มีการบังคับใช้เลย งบ 69 ก็ไม่มีตั้งเป้าไว้เรื่องนี้ ท่านรับหลักเกณฑ์หลักการแล้วเอาไปวางไว้ที่ไหนคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับไปแล้วกรุณาทำด้วยนะคะ ดิฉันต้องการความคืบหน้าเรื่องนี้เพราะประชาชนรออยู่ตามที่
ทวงถามมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดสำหรับการปรับเพิ่มสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชนทั้งแบบถ้วนหน้าอยู่ที่ 1,000 บาท และแบบขั้นบันไดสำหรับผู้สูงอายุอยู่ที่ 1,250 บาท เป็นขั้นบันไดที่มีการจ่ายสูงสุด และบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาท เมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะรับสิทธิ์และรัฐบาลจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้อย่างไร วันนี้เสียงสะท้อนกลางการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศที่ 10 พฤศจิกายนนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มนี้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันไดอายุ 60 ปีถึง 69 ปีรับอยู่ที่ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับอยู่ที่ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับอยู่ที่ 800 บาท 90 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 1,000 บาท ตามมาด้วยเงินเบี้ยผู้พิการแบ่งออกตามช่วงอายุอายุต่ำกว่า 18 ปีรับอยู่ที่ 1,000 บาท อายุ 18 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 800 บาท แต่ถ้าหากท่านเป็นผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินเพิ่มอีกนะคะ ผ่านการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก 200 บาท รวมจ่ายอยู่ที่ 1,000 บาท และเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 600 บาท ในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 นี้ และนอกจากนี้ค่ะทวงถามสวัสดิการจากทางภาครัฐเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเมื่อไหร่จะได้บำนาญทั่วหน้าอยู่ที่ 1,000 บาทติดตามกันเลยค่ะ
ตามมติครม.เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2567 นะคะ มีมติออกมาว่ารับหลักเกณฑ์และหลักการในเรื่องที่จะแก้ไขเบี้ยผู้พิการปรับเป็น 1,000 บาท เบี้ยเด็กเล็กเป็น 600 บาททั่วหน้าตั้งแต่ตั้งครรภ์ 4 เดือนขึ้นไปเลย และก็เบี้ยผู้สูงอายุนะคะ จาก 600 เป็น 700 700 เป็น 800 800 เป็น 1,000 บาทเนี่ยค่ะ มีมติแล้วก็จะบังคับใช้ด้วยวันที่ 1 ตุลาคม 68 แต่นี่ผ่านมา 30 ตุลาคมแล้วนะคะ ยังไม่มีการบังคับใช้เลย งบ 69 ก็ไม่มีตั้งเป้าไว้เรื่องนี้ ท่านรับหลักเกณฑ์หลักการแล้วเอาไปวางไว้ที่ไหนคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับไปแล้วกรุณาทำด้วยนะคะ ดิฉันต้องการความคืบหน้าเรื่องนี้เพราะประชาชนรออยู่ตามที่เมื่อ ปลัดนะคะกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยออกมาพูดว่าจะแก้ไขระเบียบนะคะเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ผู้พิการก็คือให้ตาบอดข้างเดียวเนี่ยถือว่าเป็นผู้พิการถือเป็นเรื่องดีนะคะแต่ดิฉันก็อยากทราบไทม์ไลน์ว่าจะบังคับใช้ได้เมื่อไหร่รวมถึงระเบียบอื่นๆค่ะที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตาบอดสีและเรื่องของหูหนวกข้างเดียวเนี่ยเวลาไปสมัครงานที่ไหนเขาไม่รับนะคะแต่การในระเบียบเนี่ยก็ไม่ถือเป็นผู้พิการเพราะฉะนั้นเนี่ยควรพิจารณาหลักเกณฑ์ใหม่ไหมว่าให้เขาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้จ้างงานเป็นผู้พิการด้วยประเด็นที่2ค่ะเรื่องการกู้ยืมนะคะเงินของผู้พิการในกองทุนผู้พิการนั่นเองนะคะเป็นการกู้ยืมที่ยากมากดิฉันลงพื้นที่ไหนเนี่ยคือยากในการหาคนค้ำประกันค่ะเพราะต้องมีรายได้หลักหมื่นบาทกันเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะมาดูแลผู้พิการ1คนเนี่ยก็ต้องลาออกจากงานแล้วมาดูแลผู้พิการเขาไม่มีรายได้ประจำเป็นหมื่นหรอกค่ะท่านประธานเพราะฉะนั้นเนี่ยไหนๆท่านแก้ระเบียบแล้วแก้ให้มันดีไปเลยค่ะเอาหลักเกณฑ์ให้มันง่ายขึ้นให้มันลดความยุ่งยากลงแล้วก็สามารถหาคนไม่ต้องมีคนค้ำเลยก็ได้ให้ผู้พิการเนี่ยได้สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้อย่างเต็มที่ประเด็นสุดท้ายค่ะท่านประธานตามมติครม.เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2567 นะคะมีมติออกมาว่ารับหลักเกณฑ์และหลักการในเรื่องที่จะแก้ไขเบี้ยผู้พิการปรับเป็น 1,000 บาทเบี้ยเด็กเล็กเป็น 600 บาททั่วหน้าตั้งแต่ตั้งครรภ์4 เดือนขึ้นไปเลยและก็เบี้ยผู้สูงอายุนะคะจาก 600 เป็น 700 700 เป็น 800 800 เป็น 1,000 บาทเนี่ยค่ะมีมติแล้วก็จะบังคับใช้ด้วยวันที่ 1 ตุลาคม 68 แต่นี่ผ่านมา 30 ตุลาคมแล้วนะคะยังไม่มีการบังคับใช้เลยงบ 69 ก็ไม่มีตั้งเป้าไว้เรื่องนี้ท่านรับหลักเกณฑ์หลักการแล้วเอาไปวางไว้ที่ไหนคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรับไปแล้วกรุณาทำด้วยนะคะดิฉันต้องการความคืบหน้าเรื่องนี้เพราะประชาชนรออยู่ค่ะรบกวนด้วยค่ะท่านประธานขอบคุณค่ะ
เรื่องสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ตอนนี้ปัญหาของเงินสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ของผู้สูงอายุทั่วประเทศ มีปัญหาอย่างมากเฉพาะผู้ที่เดือดร้อนเรื่องนี้ที่เป็นสมาชิกของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ มีไม่ต่ำกว่า20ล้านคน เป็นผู้สูงอายุเนี่ย10กว่าล้านคนที่เหลือเป็นผู้ที่ยังไม่ใช่ผู้สูงอายุแต่ก็เป็นผู้เดือดร้อนรวมถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นหลายหมื่นล้านบาท หลายที่ครับหลายพื้นที่ทั่วทั้งประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นที่มหาสารคามที่วาปีปทุมตอนนี้ท่านธงชัยเบอร์ไทยสงฆ์ก็ได้ติดตามเรื่องนี้อยู่3ปีกว่าแล้วคดีไม่คืบหน้าเลย ที่ โคราชท่านสสสุทธสิทธิ์พจศักดิ์ก็ติดตามเรื่องนี้อยู่ร้องเรียนเข้ามาก็มีปัญหาเช่นกันที่ราชาเทวะสมุทรปราการ ท่านสสนิตยามีศรีก็ติดตามเรื่องนี้อยู่ฟ้องร้องกันอยู่หลายร้อยล้านบาทที่จังหวัดระยองครับท่านสสสว่างจิตเลาหะโรจนพันธ์ก็ติดตามเรื่องนี้เช่นกันดูในเพจของผมผมลงเรื่องฌาปนกิจสงเคราะห์ไปรวมทุกแพลตฟอร์มทั้ง TikTok YouTube เพจ Facebook แล้วก็ IG รวมแล้วเนี่ยคนดูเป็น10ล้าน คอมเมนต์เนี่ยเกือบหมื่น ทุกคำถามใกล้เคียงกันครับว่าจะส่งต่อดีไหมจะจ่ายต่อดีไหมแล้วถ้าตายจะได้เงินหรือไม่มีทุกจังหวัดครับผมจดมาครับทั้งจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดนครสวรรค์อยุธยากำแพงเพชรระยองสกลนครบุรีรัมย์ศรีสะเกษ นครราชสีมามหาสารคามอุดร หนองบัวลำพูชัยภูมินครพนมสุรินทร์ขอนแก่นลพบุรีเชียงใหม่ อันนี้แค่บางจังหวัดที่ผมยกตัวอย่างมาท่านประธาน ปีหนึ่งเนี่ยส่ง 4,000 5,000 บาทชาวบ้านเอาเงินตรงไหนครับอีก
ขอเร่งรัดการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหลังคาเรือนละ 9,000 บาทค่ะขณะนี้น้ำเริ่มลดลงแล้วนะคะพี่น้องในเขตอำเภอบางระกำบางกระทุ่มของดิฉันและรวมถึงพื้นที่น้ำท่วมบ้านทุกหลังคาเรือนในประเทศไทยพี่น้องประชาชนมีความเดือดร้อนต้องการนำเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนี้เพื่อไปใช้จ่ายในการซ่อมแซมบ้านดิฉันจึงขอเรียนผ่านท่านประธานไปยังกรมป้องกันบรรเทาและสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยได้เร่งรัดการเบิกจ่ายเงินช่วยเหลือน้ำท่วมโดยเร่งด่วนค่ะประเด็นที่2ค่ะท่านประธานคะเนื่องจากราคาข้าวตกต่ำเป็นอย่างมากค่ะได้มีคำร้องขอจากพี่น้องเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกผ่านดิฉันมาดิฉันจึงขอเสนอมาตรการเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเรียนผ่านท่านประธานไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการคลังดังนี้ค่ะพี่น้องของดิฉันขอให้1มีข้าวเปลือกนะคะในราคา 8,000 บาทต่อตันค่ะและ2ขอให้ศูนย์วิจัยเมล็ดพันธุ์ข้าวกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดสรรเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีจำนวน 20 ถังต่อพี่น้องเกษตรกร1รายค่ะและ 3 เปิดโครงการปุ๋ยธงเขียวในราคาพิเศษให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิต 4 พักชำระหนี้ของพี่น้องเกษตรกรโดยพักเงินต้นและพักดอกเบี้ยธกส.เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรของดิฉันได้ต่อลมหายใจลดความตึงเครียดค่ะเพราะว่าพี่น้องมีความหวังกับรัฐบาลนะคะรัฐบาลคือความหวังของพี่น้องเกษตรกรค่ะ
ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรค่ะเพราะเป็นปัญหาเรื้อรังมีมายาวนานตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันพี่น้องเกษตรกรก็ยังคงไม่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเลยค่ะท่านประธานทั้งที่บ้านเรานะคะมีพี่น้องเกษตรกรมากถึง 30% นะคะและก็มีพื้นที่ปลูก ด้านการเกษตรถึง 40% นะคะในขณะเดียวกัน GDP ของพี่น้องเกษตรกรไม่สามารถกระเตื้องขึ้นมาได้เลยมากกว่าต่ำกว่า 10% ของ GDP ทั้งหมดของประเทศนั้นเพราะว่า เรายังไม่ได้รับ ให้โอกาสกับพี่น้องเกษตรกรอย่างจริงจังนะคะจากที่ดิฉันได้ลงพื้นที่มา3อำเภอนะคะได้พูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรนะคะก็มีปัญหาหลัก7ประเด็นนะคะท่านประธานมานำเรียนท่านประธาน ฝากไปถึงรัฐบาลถึงนายกรัฐมนตรีให้ช่วยเอาปัญหาของเกษตรกรนะคะมาเป็นนโยบายหลักของชาตินะคะประเด็นที่1ก็คือเรื่องของปัญหาราคาสินค้าตกต่ำในขณะที่ต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะท่านประธานคะปัญหาที่2คือเรื่องที่ดินทำกินของพี่น้องเกษตรกรซึ่งตอนนี้ยังมีจำนวนมากที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เป็นของตัวเองในขณะเดียวกันปัญหาที่3คือเรื่องของพ่อค้าคนกลางค่ะช่วงนี้มีพ่อค้าคนกลางนะคะเข้ามารับซื้อสินค้ากดราคาอย่างไม่เป็นธรรมให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับความลำบากเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนอกจากนี้แล้วปัญหาที่4ก็คงเป็นเรื่องของถนนด้านการเกษตรนะคะท่านประธานซึ่งเป็นถนนลูกรังที่เป็นหลุมเป็นบ่อในช่วงของฝนตกนี้แทบจะไม่สามารถขนถ่ายสินค้าทางด้านการเกษตรได้เลยทั้งที่พี่น้องเราใช้แค่รถมอเตอร์ไซค์ใช้แค่รถซาเล้งก็ยังไปไม่ได้ค่ะท่านประธานนอกจากถนนแล้วตามมาติดๆก็คือเรื่องของไฟฟ้าส่องทางทำให้พี่น้องเกษตรกรไม่สามารถนอนเฝ้าสินค้าเกษตรได้ถูกลักถูกขโมยไปทุกวันไม่เว้นแต่ละคืนเลยนะคะนอกจากนี้แล้วปัญหาต่อไปก็คือปัญหาการขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตรนะคะทั้งที่บ้านเรามีทั้งปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งแต่พี่น้องเกษตรกรยังคงขาดแคลนน้ำเป็นเรื่องหลักอยู่นะคะที่สำคัญที่สุดก็คือประเด็นเรื่องของหนี้สินเกษตรกรทั้งหนี้สินในระบบเองและก็หนี้สินนอกระบบท่านประธานคะเรื่องของหนี้สินนี้เป็นปัญหาใหญ่มากๆเลยเพราะทำให้พี่น้องเกษตรกรต้องละทิ้งถิ่นฐานของตัวเองต้องแยกจากครอบครัวเข้ามาทำงานในเมืองหลวงมากระจุกกันอยู่ที่เมืองใหญ่หรือแม้แต่ไปทำงานถึงต่างประเทศนั่นสะท้อนให้เห็นว่าบ้านเราพี่น้องเกษตรกรยังรอคอยความหวังจากรัฐบาลเป็นอย่างมากวันนี้ดิฉันอยากนำเรียนท่านประธานนะคะอยากจะฝากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะช่วยนะคะให้นโยบายของเกษตรกรนี้เป็นนโยบายหลักของชาตินะคะส่วนรายละเอียดหลักๆในพื้นที่ดิฉันจะขอนำเรียนมาหารือท่านประธานในลำดับต่อไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ชาวไร่อ้อยฝาก มาถามผ่านสภาว่า เงินตัดอ้อยสดที่รับปากจะให้พี่น้องครั้งแรกจ่ายไปแล้ว69 บาทท่านประธานครับข้อตกลงก็คือ100แล้วจะจ่ายเพิ่มอีก31 บาท ก็ ชาวไร่อ้อยรอความหวังฝากผมมาผ่านท่านประธานว่า ได้ยินข่าวว่าจะมีงบประมาณประมาณ 2,000 กว่าล้านเศษ จะจ่าย กลางเดือนพฤศจิกาที่จะถึง พี่น้องจะตัดอ้อยแล้วครับก็ ธันวานี้ก็จะเริ่มเปิดหีบแล้วก็ฝากท่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยว่าชาวบ้าน ไร่อ้อยอยากได้จริงๆตรงนี้เพื่อเป็นต้นทุนในการตัดอ้อยครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ยังคงเป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจแล้วก็รอคอยติดตามมาตรการในการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องเพราะว่าประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่สังคมสูงวัยแล้วนะคะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากค่ะคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ